คลิปนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับแพท PTB 9.2.0 ของเกม Dead by Daylight ซึ่งจะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลักณวันที่ 23 กันยายนนี้นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตามที่ผมพูดเกริ่นไว้เลยครับ คลิปนี้จะเป็นการอัปเดต patch ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับ ตอนที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลัก โดยผมเนี่ยก็จะตามเก็บรายละเอียดข้อมูลและคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ โดยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยมีเรื่องที่จะมาอัปเดตชี้แจง 2 เรื่องครับ
Okay.
เรื่องที่ 1 คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำคลิปรีวิวกระสือ วีวิวศักดิ์ perk ใหม่ ด่านที่ปรับใหม่ แล้วก็ไมเคิล rework ใหม่ครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเป็นหนึ่งในเนื้อหาของ patch PTB 9.2.0 หมดเลยครับ ก็สามารถไปดูคลิปที่ว่านั้นได้นะครับในช่องผม อย่างที่ 2 ครับ เดิมทีเนี่ย dev จะนำระบบลดการซ้ำคน และระบบลดการปล่อยนอนแห้งเข้ามาอยู่ในเกมครับ รวมถึงจะมีการปรับ perk ที่เกี่ยวข้องกับ 2 ระบบนี้ด้วย ซึ่งหลังจากที่ dev นะครับ ได้ทำการประกาศรายละเอียดตัวเต็ม แล้วก็ปล่อยเซิร์ฟ test ให้ลองเล่นลอง test ดูนะครับ ผลปรากฏว่าทางเกมเนี่ยก็ได้ผลตอบรับได้กระแสตอบรับอย่างล้นหลามเลยครับ ในแง่ลบนะ เลยทำให้ dev เนี่ยจะยังไม่นำ2ระบบนี้เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ย้ำนะครับ dev จะยังไม่นำระบบลดการซ้ำคน และระบบลดการปล่อยนอนแห้งเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ เลยทำให้ perk ที่เกี่ยวข้องกับ 2 ระบบนี้นะครับ ก็ถูกยกเลิกการปรับเหมือนกัน โดยเดิมทีเนี่ยเกมจะมีการปรับ perk ทั้งหมด 30 perk ครับ ซึ่งผมเนี่ยจะขอพูดถึง 12 perk ที่ถูกยกเลิกการปรับ โดยมี perk ดังต่อไปนี้ 1. บาร์บีคิวบวกพริก 2. ระเบิดปะทุ 3. เพลงกล่อมเด็ก 4. ตะขอหายนะ เสียงประสานแห่งความเจ็บปวด 5. พี่เลี้ยงเด็ก 6. Borrowed Time 7. ไม่มีการบันทึก 8. ดื้อด้าน 9. ไม่โอดครวญ 10. หักมุม 11. นางสะกดรอย และ 12. เสียงเรียกของนางพยาบาลครับ ย้ำนะครับ นี่เป็น 12 perk ที่ได้ถูกยกเลิกการปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับ ผมจะมาพูดถึง 18 perk ที่ได้มีการปรับในเซิร์ฟ test และคาดว่าน่าจะนำมาใช้ในเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆครับ โดยผมเนี่ยจะเริ่มจากฝั่ง sur ก่อน perk แรกครับ ตาทิพย์ เชิงกิจอ่านโคตรยากเลย อันนี้นะครับ ได้เพิ่มเวลาการอ่านออร่าให้นานขึ้นเป็น 10 11 และ 12 วินาที จากเดิมนะครับ 8 9 และ 10 วินาที ตามขั้นของ perk ครับ ขั้น 1 2 และ 3 perk ที่ 2ครับ นัดกระชับมิตร หรือ Friendly Competition โดย perk นี้นะครับ ได้เพิ่มโบนัสการปั่นไฟไวให้นานขึ้นเป็น 100 110 และ 120 วินาที จากเดิมนะครับ 45 60 75 perk ที่ 3 ครับ ความหวังหรือ Hope โดย perk นี้นะครับ ได้ลดเอฟเฟกต์ของสถานะเร่งรีบให้ลดลง เหลือเพียง 3 4 และ 5% จากเดิม 5 6 และ 7% ครับ perk ที่ 4 ครับ ผู้นำหรือ Leader โดย perk นี้นะครับ ได้เพิ่มโบนัส speed ให้ไวขึ้นเป็น 20 25 และ 30% จากเดิม 15 20 และ 25% ครับ แล้วก็ perk นี้นะครับ สามารถแชร์ buff ให้กับเพื่อนได้ไกลขึ้นเป็น 10 เมตร จากเดิม 8 เมตรครับ perk ที่ 5 ครับ ดาวนำโชคหรือ Lucky Star โดยลด cooldown ของ perk นี้ลงนะครับ เหลือเพียง 35 30 และ 25 วินาที จากเดิม 40 35 และ 30 วินาทีครับ อันต่อมาครับ Pharmacy หรือเภสัชอันนี้นะครับ เราเนี่ยจะเปิดกล่องไวขึ้นเป็น 75 100 และ 125% ครับ จากเดิมเนี่ย 70 85 และ 100% แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่จะลดการได้ยินของการเปิดกล่องนะครับ ก็จะสั้นลงเหลือเพียง 12 เมตร จากเดิม 16 เมตรครับ อันต่อมาครับ Poise หรือว่าหนักแน่น โดย perk นี้นะครับ เราเนี่ยจะอ่าน aura killer ได้นานขึ้นเป็น 8 วินาที จากเดิม 6 วินาที และเอฟเฟกต์ในการซ่อนรอยเท้านะครับ ก็จะนานขึ้นด้วยเป็น 20 25 และ 30 วินาที จากเดิม 10 12 และ 14 วินาทีครับ อันต่อไปครับ Quick Gambit หรือวายเฉียบพลัน perk นี้นะครับ ลด cooldown ลงเหลือเพียง 40 วินาที จากเดิม 60 วินาทีครับ สุดท้ายครับก็เป็น Vigil หรือเฝ้าระวัง ซึ่งเซอร์เนี่ยจะไม่สามารถ stack ผลลัพธ์ของ perk นี้ได้ต่อไปครับ ต่อไปครับ จะเป็นรายละเอียดการปรับ perk ของฝ่าย killer โดยผมจะเริ่มจาก perk ฟ้าคำราม สั่นพสุธาครับ ซึ่งมีการปรับให้เวลาของ perk นี้นะครับทำงานนานขึ้นเป็น 15 20 และ 25 วินาที จากเดิม 8 12 และ 16 วินาทีครับ อันต่อมาครับ Dark Arrogance หรือโอหังทมิฬ perk นี้เนี่ยได้ลด debuff การติดตาบอด และการโดน stun ด้วยแผ่นไม้นะครับ ให้น้อยลงเหลือเพียง 15% จากเดิม 25% ครับ อันต่อไปครับ สวิตช์ของคนตายหรือ Dead Man Switch โดย perk นี้นะครับ ถูก nerf เวลาการล็อกเครื่องให้น้อยลงเหลือเพียง 25 30 และ 35 วินาที จากเดิม 40 45 และ 50 วินาทีครับ ต่อไปครับ Hex Rune หรือคำสาปความพินาศ โดย perk นี้นะครับ ถูก buff ให้อัตราการลดความคืบหน้านะครับ เยอะขึ้นเป็น 100 125 และ 150% จากเดิม 50 75 และ 100 ครับ ต่อไปครับ ใช้ประโยชน์หรือ Leverage โดย perk นี้นะครับ ถูก nerf debuff ในการ heal ให้น้อยลง เหลือเพียง 20 25 และ 30% จากเดิม 30 45 และ 50% ครับ แต่เอฟเฟกต์ของ perk นะครับทำงานนานขึ้นเป็น 60 วิ จากเดิม 30 วิครับ ต่อไปครับ สอดส่องและทำร้าย โดย perk นี้เนี่ย เมื่อเราทำการไล่เซอร์ เสียงหัวใจของเรานะครับ ก็จะกว้างขึ้น 5 10 และ 15% จากเดิมที่นับเป็นเมตรนะครับ ก็คือ 6 7 และ 8 เมตร แล้วก็ตอนที่เรานะครับ ไม่ไล่เซอร์เนี่ย เสียงหัวใจของเราเนี่ย ก็จะแคบลง 15 20 และ 25% จากเดิมนะครับ ที่นับเป็นเมตรก็คือ 6 7 แล้วก็ 8 เมตรครับ อันต่อมาครับ Oppression หรือการกดขี่ โดย perk นี้นะครับ ได้เพิ่มจำนวนการสุ่มเครื่องให้เยอะขึ้นเป็น 4 เครื่องจากเดิม 3 เครื่องครับ แล้วก็ perk ลด cooldown ลงนะครับ เหลือเพียง 45 40 และ 35 วินาที จากเดิม 60 50 และ 40 วิครับ อันต่อมาครับ Septic Touch หรือสัมผัสแพร่เชื้อ โดย perk นี้นะครับ ได้ขยายเวลาเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของสถานะตาบอดและหมดกำลังให้นานขึ้นเป็น 20 25 และ 30 วินาที จากเดิม 6 8 และ 10 วินาทีครับ และสุดท้ายครับ สุดยอดอาวุธ หรือ Ultimate Weapon โดย perk นี้นะครับ ได้ขยายเอฟเฟกต์ของ perk ให้กว้างขึ้นเป็น 40 เมตร จากเดิม 32 เมตร และลด cooldown ลงเหลือเพียง 55 50 และ 45 วินาที จากเดิม 80 70 และ 60 วินาทีครับ สุดท้ายครับ จะเป็นรายละเอียดการปรับสมดุล killer ทั้ง 5 ตัว โดยผมจะเริ่มจาก The Unknown ครับ ซึ่งมีการปรับให้เซอร์ที่บาดเจ็บจาก UVX จะติดสถานะอ่อนแอนานขึ้นอีก 8 วินาที จากเดิม 6 วินาที แล้วก็หลังจากที่ Unknown นะครับทำการวาร์ปเนี่ย จะใช้เวลาในการฟื้นฟู speed หรือความเร็วนะครับ ไวขึ้น โดยใช้แค่ 1.3 วิ จากเดิม 1.4 วิ แล้วก็มีการปรับมุมกล้องในแนวตั้งนะครับ ตอนยิง UX เนี่ย ให้มันสามารถเล็งได้สูงขึ้นด้วยครับ แล้วก็มีการปรับ add-on ด้วยครับ โดยผมจะเริ่มจาก add-on Rabbit Foot โดยอันนี้นะครับทำให้เซอร์ที่บาดเจ็บจาก UX เนี่ย จะติดสถานะเลือดท่วมนานขึ้นเป็น 45 วิ จากเดิม 30 วิ อันต่อมาครับ Blurry Photo อันนี้เนี่ย หลังจาก Unknown ทำการวาร์ปนะครับ The Unknown เนี่ย จะได้ speed กลับมานะครับ เพียงแค่ 7%จากเดิม 15%อันต่อไปครับ Last Known Recording อันนี้นะครับ จะลดระยะการมองเห็นของร่างปลอมอีก 35%จากเดิม 25%ต่อไปครับ Slash Backpack อันนี้เนี่ยทำให้เวลาการเกิดของร่างปลอมนะครับ ไวขึ้น 65%จากเดิม 75%แล้วก็ Vanishing Box ครับ อันนี้เนี่ยทำให้ร่างปลอมเกิดนานขึ้น 120% จากเดิม 80% ครับ และ add-on 2อันสุดท้ายครับ ก็เป็น Hypnosis Watch กับ Serum Vial อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเวลาของสถานะหมดกำลังให้นานขึ้นเป็น 15 วิ จากเดิม 10 วิครับ ตัวต่อมาครับเป็น The Dark Lord ซึ่งผมเนี่ยจะเริ่มจากร่างแวมไพร์ครับ โดยมีการปรับให้ cooldown ของสกิลไฟเนี่ยน้อยลงเหลือเพียง 9.5 วิ จากเดิม 10 วิ แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนของเสาเปลวเพลิงให้เยอะขึ้นเป็น 8 ต้น จากเดิม 7 ต้น แล้วก็ตอนที่ Dark Lord นะครับทำการชาร์จสกิลไฟเนี่ย Dark Lord จะเคลื่อนที่ช้าลงเหลือเพียง 3.68 เมตรต่อวินาที จากเดิม 3.8 เมตรต่อวินาทีครับ แล้วก็หลังจากที่ Dark Lord นะครับทำการใช้สกิลไฟเนี่ย ก็จะมีเวลาในการฟื้นฟูความเร็วที่นานขึ้นเป็น 2.35 วินาที จากเดิม 2.25 วินาทีครับ ต่อไปครับเป็นร่างหมาป่า ซึ่งปรับให้เวลาในการชาร์จพุ่งนะครับ นานขึ้นเป็น 0.9 วิ จากเดิม 0.85 วิ แล้วก็เวลาการเกิดของวงกลิ่นนะครับ ก็จะนานขึ้นเป็นวงละ 6 วิ จากเดิม 5 วิครับ สุดท้ายครับร่างค้างคาว อันนี้เนี่ยมีการเพิ่ม friction แรงเสียดทานเป็น 2.2 จากเดิม 1.6 ครับ แล้วก็มีการปรับ add-on ของ Dark Lord ด้วยครับ เริ่มจาก Ruby Circlet อ่านผิดขออภัยครับ อันนี้เนี่ยจะลด cooldown ของสกิลไฟลง 5%จากเดิม 10%ต่อไปครับ Clock Tower Gear อันนี้เนี่ยจะลด cooldown ของสกิลเปลี่ยนร่าง 5%จากเดิม 10%อันต่อมาครับ Traveler Hat อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความเร็วตอนเปลี่ยนร่างอีก 5%จากเดิม 10%ต่อไป Moonstone Necklace อันนี้เนี่ยจะลดเสียงหัวใจเมื่ออยู่ในร่างของแวมไพร์และหมาป่าลง 8 เมตร จากเดิม 4 เมตร ต่อไปครับ Blood Filled Goblet อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเวลาคงอยู่ของวงกลิ่นนะครับ ให้นานขึ้นอีก 60%จากเดิม 50%ครับ ต่อไปครับ White Wolf Medallion อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเวลาของตุ๊บตุ๊บให้นานขึ้นอีก 1 วิ จากเดิม 0.8 วิครับ ต่อไปครับ Killer Doll อันนี้นะครับ จะลด cooldown ของสกิลพุ่ง 30%จากเดิม 50% ต่อไปก็เป็น Force of Echo อันนี้นะครับจะเพิ่มอัตราการเกิดของวงกลิ่นอีกแค่ 10% จากเดิม 17% อันต่อมาครับ Medusa Hair อันนี้นะครับจะส่งผลกับเซอร์ในระยะ 8 เมตร จากเดิม 12 เมตร แล้วก็เอฟเฟกต์ของสถานะถูกกีดขวางนะครับ ก็จะส่งผลเพียงแค่ 8% เป็นเวลา 2 วินาที จากเดิม 3 วินาทีครับ ต่อไปครับ Rock Fang อันนี้เนี่ยจะอ่านออร่าเซอร์นานขึ้นเป็น 5 วินาที จากเดิม 4 วินาทีครับ ต่อไปครับ Lapis Lazuli อันนี้เนี่ยจะบล็อกหน้าต่างเพียงแค่ 8 วิ จากเดิม 15 วิครับ และสุดท้ายครับ Ring of Wallet อันนี้นะครับ เดิมทีเนี่ย ถ้าเราใส่ add-on นี้ add-on จะทำการหักลบเสาเพลิงนรกออกมา 1 ต้น ซึ่งการใส่ add-on นี้นะครับ จะไม่ลดจำนวนของเสาเพลิงนรกอีกต่อไปแล้ว ตัวที่ 3 ครับ The Clown ซึ่งเป็นตัวที่หลายคนเนี่ยชอบครับ ผมล้อเล่น ซึ่งมีการปรับให้เวลาในการกระจายตัวของควันเหลืองนะครับ จะนานขึ้นเป็น 1.6 วิ จากเดิม 1 วิ และเอฟเฟกต์ของสถานะถูกกีดขวางนะครับ จะส่งผลลัพธ์เพิ่มเติมอีก 1.6 วิ จากเดิม 1 วิครับ ตัวที่ 4 ครับ The Goose ก็คือเมื่อเรานะครับทำการฮุกเซอร์จากจุดโดดที่อยู่อีกหนึ่งฝั่งนะครับ เซอร์เนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ได้ตอนที่แอนิเมชันการกระโดดนะครับ สิ้นสุดลง ก็คือเวลาในการล้างเซอร์นะครับ จะน้อยลงกว่าเดิมนั่นเอง สุดท้ายครับ The Oni ซึ่งตอนที่โอนินะครับทำการแขวนเซอร์เนี่ย โอนิจะได้ลูกแก้วเลือดเพิ่มขึ้นเป็น 5 ลูกจากเดิม 2 ลูกครับ โอเคครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้น 50 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยค่าน้ำค่ายาอมลูกอมหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ